คุณรู้สึกว่ามันแปลกไหมเวลาที่ใครต้องการจะกู้เงินเนี่ยแหล่งเงินหรือว่าสถาบันการเงินเนี่ยเขามักจะให้เงินกับคนที่เขาไม่อยากใช้เงินเนี่ยคือเขามีเงินอยู่แล้ว ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยคนที่ต้องการเงินอย่างมากอย่างพวกเราก็มักจะถูกปฏิเสธจริงๆแล้วในมุมมองของคนที่เขาจะเป็นเจ้าหนี้เราเนี่ยก็มักจะปล่อยกู้กับคนที่เขารู้สึกว่าเขามีความเสี่ยงน้อยแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินคืนมากพร้อมกับดอกเบี้ยด้วยเท่านั้นเอง หากคุณเป็นคนที่ต้องการเงินคนหนึ่งเนี่ยแล้วเวลาไปกู้ที่ไหนแหล่งเงินก็ชอบจะปฏิเสธตลอด คุณเองก็คงจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่แล้วนะ มาเริ่มทำสิ่งนี้กันเถอะ เพื่อให้แหล่งเงินหรือว่าสินเชื่อที่คุณเล็งอยู่เนี่ยประสบผลที่ดี แนะนำให้เริ่มจากการเก็บออมเงินซะก่อน ไปเก็บที่ไหนดี ไปเก็บกับ เค เค พี Start Saving สิ ซึ่งเป็นบัญชีที่อยู่ใน True Money Wallet นั่นแหละ ถามว่าทำไมจะต้องไปเก็บที่นี่ล่ะ และทำไมแนะนำเป็นอันนี้ ข้อแรกเลยนะ True Money Wallet เนี่ยเขาเป็นแอปพลิเคชันยอดนิยม และแอปเดียวก็สามารถใช้งานได้ทั่วโลกอีกด้วย ข้อสองนะ ใครก็สามารถสมัครได้และสมัครง่ายด้วย ข้อสามคุณไม่จำเป็นต้องมีเงินอะไรมากมายแล้วก็มาฝากกับที่นี่ คือเขาไม่ได้มีขั้นต่ำอะคุณจะฝากหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทคือฝากได้เลย ขอแค่คุณเนี่ยเริ่มฝากก็พอ ข้อสี่ไม่ว่าใครนะ อาชีพไหนก็ตามทุกเพศทุกวัย แค่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยก็สามารถจะฝากเงินได้แล้ว ข้อห้าเขาเป็นบัญชีออมทรัพย์ทั่วไปแหละที่จะให้ดอกเบี้ยสูงกว่าจนถึง สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คือคิดดอกให้ตั้งแต่บาทแรกกันเลย ข้อหกไม่ได้มีสมุดเงินฝาก สามารถผูกกับบัญชี True จะได้เงินคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกการใช้จ่ายทั้งในและก็นอกประเทศ ข้อเจ็ดฝากเงินง่าย ถอนเงินง่าย โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารปลายทางได้ทุกธนาคาร ไม่ได้มีค่าธรรมเนียม แต่ก็จะมีโปรโมชั่นให้ใช้ฟรีเนี่ยเดือนละห้าสิบครั้งนะ ถ้าเกิดจากนี้ก็มีการคิดค่าธรรมเนียมเหมือนกันนั่นแหละ ครั้งละสองบาท และแปดใครที่มีปัญหาการใช้งานบัญชีหรือว่าอยากจะขอ statement เนี่ยสามารถทำได้ แต่ว่าต้องไปทำที่ธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะ สาขาไหนก็ได้ทั่วประเทศที่อยู่ใกล้คุณณวันนี้บัญชีเงินฝาก เค เค พี Smart Saving หรือตอนนี้มีชื่อใหม่เป็นบัญชี Money Plus แต่ก็ยังคงไว้ในเรื่องของดอกเบี้ยสูงนะ แล้วก็จะเพิ่มให้ Plus มากขึ้นสมชื่อกันเลย เมื่อคุณเนี่ยทำการตั้งค่าบัญชีให้เขาได้ฝากเงินอัตโนมัติทุกเดือน True ก็จะอัดดอกเบี้ยให้คุณอีก สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รวมเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีกันเลย ใครที่อยากจะอัปเกรดตัวเอง ก็ลองมาใช้บัญชี MoneyPlus กันดูนะ ส่วนใครที่มี เค เค พี Smart Saving อยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลย เดี๋ยว True เขาจะจัดการให้คุณทั้งหมดเปลี่ยนอัปเกรดชื่อให้ใหม่ MoneyPlus เป็นแอปพลิเคชันกำลังมาแรงแล้วก็เป็นที่นิยมมากๆนะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าคุณจะเห็นหลาย ๆ ที่เนี่ยเป็นมิจฉาชีพ เขาก็จะหลอกลวงเนี่ยแหละว่าให้คุณมากู้เงินมาขอสินเชื่อ MoneyPlus นะ ต้องย้ำตรงนี้เลยว่า True ไม่ได้มีสินเชื่อ MoneyPlus True เขามีสินเชื่อก็แค่ PayNext แล้วก็ เค เค พี CashNow เท่านั้นนะ ขอให้ทุกคนเนี่ยใช้งาน True ให้สนุก เพราะว่าคุณเนี่ยจะได้เงินคืนด้วยนะ ก่อนจะได้เงินคืนก็อย่าลืมไปกดรับสิทธิ์เงินคืนกันด้วย